อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้นะครับผมอยู่ กลางเมืองโคราชนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะพาทุกคนมา เที่ยวงานนะครับ เป็นงาน otop โคราชนะครับ ของดีทั่วไทยนะครับ งานนี้นะครับจัดขึ้นที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่นี่นะครับจะเป็นเต็นท์แบบเต็นท์ติดแอร์นะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าอาหาร เป็นอาหารอิสลามอาหารฮาลาลที่มาจากภาคใต้นะครับ อย่างเช่นข้าวยำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ค่อยได้เจอที่จังหวัดเดี๋ยว อีกร้านนึงนะครับ ทุกคนร้านนี้ผมมาถึงร้านครัวข้าวยำละเวงนะครับอยู่ที่บูธที่ 59 ตอนนี้มีลูกค้ากำลังรุมเลยนะครับ เป็นของที่นิยมสำหรับ คนโคราชนะครับ ก็คือข้าวยำเพราะว่าปกติแล้วเราที่อยู่จังหวัดนครราชสีมาเรานะครับ ก็ไม่ค่อยจะได้ชิมสักเท่าไหร่ วันนี้นะครับเป็นของดีที่มาจากใต้แล้วครับจากนราธิวาสแล้วก็มาเปิดบูธขายให้เราได้ชิมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ ถ้าใครสนใจอยากลิ้มลองนะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามาอุดหนุนได้ ร้านข้าวยำนี้จะอยู่ที่บูธ59 นะครับ ราคาชุดละ5 60 บาทนะครับ ทุกคนก็ พี่น้องนะครับที่เห็นจากคลิปนี้แล้วก็แวะเข้ามาอุดหนุนได้ครับ ไม่แพงแล้วก็รสชาติดีด้วยครับทุกคน สำหรับร้านนี้นะครับ ทุกคนชาชักปาท่องโก๋สเปน
ต่อเนื่องด้วยสำหรับเจ้าอร่อยหลายแยกจากโคราชเลยทอดมันอร่อยอร่อยจับได้นะขีดละ 40 บาทเลยนะครับนะมีทอดมันปลากายทอดมันปูแล้วก็มีเกี๊ยวทอดกรอบด้วยนะครับเรียนเชิญด้วยนี้
สูตรเด็ดสูต รดังจากมาจากนราธิวาสเลยครับ วันนี้นะครับผมกำลังชักโชว์อยู่ครับเห็นไหมฮะ นะครับชาชักของแท้มาจากนราธิวาส วันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปกินถึงปากใต้แล้ววันนี้มีชาให้มาอุดหนุนให้เรา
โอท็อปชวนชิมจาก
กินถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
ทะเลสอนี่
ทุกคน มีปาท่องโก๋สเปนด้วยใช่ป่ะ
จะได้อีกหนึ่งร้านนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมี folk song เพราะๆด้านบนเวทีนะครับให้คุณได้ฟังเพลงกันด้วยนะครับอีกหนึ่งร้านมาที่ข้าวยำครัวละเวงนะครับจากปัตตานีนะฮะใครอยากทานข้าวยำปักใต้
เมื่อกี้น้องเขาขายเขาจะชักโชว์ให้เราดูว่าวิธีการชักชาเป็นแบบไหนนะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ที่บูธ 61 นะครับ แวะเข้ามาจะอยู่ร้านจะอยู่ใกล้กับ เวทีการแสดงนะครับ
นะฮะมาที่นี่ได้คือถ้าแบบว่าปักใต้เลยนะต้องทานข้าวยำรสเด็ดมากคือชอบมากนี่คือแบบถ้าแบบไปใต้ต้องทานข้าวยำตลอดนะฮะเอาเรียนเชิญด้วยหนึ่งร้านเครื่องครบพร้อมนะครับผู้กินข้าวสวยๆมากนะฮะอาหารดีชายแดนใต้
ทุกคน แวะเข้ามาอุดหนุนให้กำลังใจกับพ่อค้าได้ งาน ขายตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับไม่ร้อนทุกคนเดินมาได้เลย เขาจัดใน เขาเรียกว่าเป็นเต็นท์ติดแอร์นะครับอากาศเย็นสบาย นะครับ
นะครับเรียนเชิญด้วยอีกหนึ่งร้านจ้า
เดี๋ยวผมให้ดูราคาว่าเขาขายแก้วเท่าไหร่นะครับ ชาชัก
เอาล่ะนะฮะท่านใดที่ซื้อสินค้าครบทุกๆ300นะครับจะได้หนึ่งร้านเนาะนะครับที่บูธ
ปาท่องโก๋สเปน นะครับสำหรับร้านนี้นะครับทุกคนอยู่ที่บูธ 60 นะครับครัวมูนิส
58 นะครับ
ข้าวหมกไก่นะครับ
เดี๋ยวก่อนเราอยู่กัน 5 วันอร่อยทั้งวัน
ที่นี่นะครับก็จะขายข้าวหมกไก่ แล้วก็จะมีข้าวหมกเนื้อ
กินได้ทั้งวัน
ข้าวหมกไก่ตูมิ
โอเคเลย
ข้าวหมกไก่ต้มนะครับข้าวหมกไก่ทอดมีหลายรายการหลายเมนูให้ทุกคนชิมนะครับ
มากันที่พริกทอดกรอบ ที่รัก พริกทอดกรอบที่นี่คุณไม่ต้องตกอกตกใจว่า
เป็นของดีจาก จังหวัดนคร
พริกทอดกรอบมันจะเผ็ดหรือเปล่า
นราธิวาสนะครับทุกคนนะครับเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ
ผมเคลียร์ความเผ็ดออกไปแล้วคุณ
ที่นี่ให้เยอะด้วยครับ
จะได้กลิ่นความแบบเป็นชีส
แล้วก็หน้าตาน่าทานมากครับทุกคนเดี๋ยวนะครับ ใครสนใจนะครับเดินเข้ามาที่ด้านในเลยครับ
นะมีหลายรสชาตินะวันนี้มี
จะอยู่ด้านโซนใกล้
ปาปริก้า
ๆ กับ
มีดั้งเดิม
เวทีนะครับ จะอยู่บูธสุดท้ายเลยบูธที่ 60 ครัวมูนิสข้าวหมกไก่นะครับ
สาหร่าย ชีสสาหร่ายอร่อยมาก
ทุกคน
น่าจะแนะนำเลย
ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน
นะแนะนำเลยนะครับสำหรับพริกทอด
ตอนนี้นะครับผมเดินมาถึงบูธอีกบูธนึงนะครับร้านนี้นะครับก็จะขายลูกหยีนะครับลูกหยีวีรชาติอยู่ที่บูธที่36นะครับน้องเขามาจากปัตตานีมีขายหลายอย่างนะครับลูกหยีครึ่งกิโลนะครับ250 บาท2ถุง1กิโลเนี่ย450 บาทนะครับก็ ส่วนมากนะครับก็จะเน้นขายลูกหยีแล้วก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็พิสตาเขาเรียกนะพิสตาชิโอเหรอฮะพิสตาชิโอมาจากปัตตานีเลยใช่ไหมครับ นะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับถ้าพี่น้องนะครับที่อยู่ในนี้เดี๋ยว ยังไงก็ปีหน้านะครับพ่อค้าจะได้มีกำลังใจมาขายให้พวกเราได้ลิ้มลองอีกนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับทุกคนจะเป็น
แคบหมู มันทำหาน้ำพริกหนุ่มไปไม่ได้ไง
ร้านโรตีครับโรตีเนี่ยร้านเนี้ยจะมีหลายหน้าเลย
เนาะ ต้องกินคู่กัน
นะครับแล้วก็ขายดีมากมาที่มาขายนะครับ
นะฮะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้สุดแล้วแต่เลย
ของเขานี่จะได้รับความนิยมมาก
มีทางที่เป็นแบบ
โรตี
แคบหมูกระจก
สตูลนะครับโรตีสตูล
แคบหมูแบบ
อยู่ที่บูธที่ 85 นะครับ
อันนี้มันแบบเขาเรียกว่านะ ไร้มัน
แล้วก็จะมีโรตีทูน่าโรตีกล้วยหอมชีส
นะฮะทานง่ายทานง่าย นะฮะทานคู่กับไส้อั่วไปได้เลยรับรองเลยว่า
แล้วก็โรตีมะพร้าวอ่อน มีโรตีไข่
คุณจะแบบเหมือนแบบ
โรตีกล้วยนะครับ
ได้บินไปเหนือ
ก็ผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่บูธที่ 85 นะครับของบางสตูล
บินไปเหนือเลยบินไปลำปาง
นะครับมาขายให้เราได้ชิมลิ้มลองถึง
นะ ลำปางหนาวมากันะครับคุณนะฮะมาที่ร้านอีกหนึ่งร้านนะฮะสำหรับแคบหมู
จ งหวัดนครราชสีมาเราไม่จำเป็นต้องไปถึง ภาคใต้แล้ว นะครับก็แวะมาอุดหนุนให้กำลังใจกับคนขายด้วยนะครับทุกคน
กิมจิ กะปิใต้
นะครับสำหรับร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ขายกือโป๊ะนะครับกือโป๊ะเป็นของดีของภาคใต้นะครับจังหวัดนราธิวาส
นะฮะ ไตปลาแห้ง ที่อร่อยสามารถรับประทานได้วันนี้เลยนะฮะคุณ
นะครับ อยู่ที่บูธที่ 83 เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่ากือโป๊ะเป็นยังไงเนี่ยครับเขาจะมีตั้งวางไว้ให้เราชิมเลย
จากครั้งที่แล้วนะครับ ขายดิบขายดีมีเทน้ำเทท่า
แล้วก็ทอดใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้จากใต้เลยนะส่งตรงเลยจากพัทลุงนะฮะแล้วจะมีอันนี้
1ถุงนะครับขาย 35 บาท 3ถุง 100 บาทนะครับก็มาติดต่อแม่ค้าได้เลย
รับประกันในเรื่องของกุ้งหวานอร่อยมากนะกุ้งหวานคือดี
นะครับ
นะครับแล้วก็จะมีแกงเขาเรียกว่าไตปลานะครับกระปิต่างๆอันนี้จะได้ทำเป็นกระปุกให้เรียบร้อย100
น่ากินมากแล้ว ใส่ถุงแบบถุงอ้วนๆเต็มๆเลยครับทุกคน อยู่ที่บูธ
บาทเองเริ่มต้นนะครับถั่วเทศ
83 นะครับเข้ามาติดต่อแม่ค้าได้เลยครับของดีจากนราธิวาส
นครปฐม
มาอีกร้านครับทุกคนร้านนี้เป็น
ปลาส้ม นะฮะปลาส้มอยุธยานะปลาเฉียงกรอบนะครับซึ่งก็จะมีทั้งที่เป็นปลานิล
ลูกหยีครูกัตนะครับ อยู่ที่บูธที่ 82 ร้านนี้ก็จะเน้นขายเม็ดมะม่วงนะครับแล้วก็พวก
นะเป็นปลาร้าก็มีนะครับหรือจะเป็นปลาตะเพียนนะฮะปลาส้มจีนสวาย
ขนมต่างๆนะครับที่เป็นแพ็คมานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยู่ที่บูธที่ 82 นะครับมาติดต่อสอบถามราคาเขาได้เลย
100 บาท 100 บาทนะฮะตอนนี้กำลังแพ็คขึ้นเลยนะฮะเพราะว่าแพ็คปุ๊บหมดปั๊บแพ็คปุ๊บหมดปั๊บ
จะมีลูกหยีมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ เขาเรียกลูกอะไรนะนี่ พิสตาชิโอนะครับ
อะไรกันนะแพ็คไม่ทันแล้วคุณเลยนะเอามาคุณจะด้วยอร่อยแน่นอนรับประกันเลยนะฮะสุดยอดของดีจากเมืองโคราชนะครับ
แมค คาเดเมียนะครับราคาไม่แพง มาสอบถามกับราคาแม่ค้าได้เลยนะครับ
แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ฟีดได้องุ่นฟีดได
สำหรับร้านนี้นะครับทุกคนอยู่ที่บูธที่ 89 นะครั้บ
นะครับในจากอ่างทองเลยร้านใหญ่สิ่งที่เรากำลังจะทานอยู่นั่นก็คือมะนาวกิมจออบแห้ง
ขายน้ำพริกนะครับเป็นน้ำพริกเผาน้ำพริก เขาเรียกว่า น้ำพริกนรกอะไรเงี้ยครับร้านน้ำพริกมุสลิมนาเดียอยู่บูธที่ 89 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่าว่ามีน่ากินมากเพราะว่าใส่ถ้วยใส่อะไรไปน่ากินมากครับ
ซึ่ง มันจะมีความชุ่มคอ แล้วระหว่างแบบนั้นถ้าคุณกินนะ
สามในกุ้งครับ ขายยังไงครับนี่
ตื่น
กระปุกละ
ไม่ได้เปรี้ยวโดด
40บาท 3กระปุก 100 นะครับอยู่ที่บูธที่ 89 นะครับทุกคนถ้า
นะออกเปรี้ยวหวานๆแล้วอ่อนๆเป็นเพลินด้วย
สนใจยังไงนะครับเข้ามาติดต่อพ่อค้าได้เลยราคาไม่แพงแล้วน่ากินมากดูหลากหลายแล้วก็มีหลายอย่างนะครับมีปลาดุกผัดพริกขิงนะครับ
ดีมาก
นรกปลาสลิดนรกกุ้งนรกปลาย่าง
ชิมก่อนได้นะฮะนี่ จังหวัดอ่างทองนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะ
น้ำพริกไข่เค็ม มะขามอ่อนมีเยอะมากครับทุกคนนะครับเข้ามาอุดหนุนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแล้วก็ปีหน้าปีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้มีกำลังใจมาขายให้พวกเราได้ชิมรสชาติอีกนะครับ
จังหวัดพังงานะครับไข่มุก
สำหรับร้านนี้นะครับจะเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรตะกอนร่องแก้วนะครับ
สวยๆคนโคราชต้องได้ใส่
เจ้าประจำของคนโคราชถ้าใครเห็นหน้าแกก็จะจำได้เลยว่าแก
นะฮะคนโคราชต้องได้ใส่เพราะไม่งั้นก็คือต้องพุ่งตรงไปที่ฮันหยีเลยนะ
มาขายที่นี่ประจำนะครับแล้วก็สินค้าของแกนะอร่อยจริงๆนะครับ
หมู่บ้านกลางน้ำ
ผมมาผมต้องอุดหนุนแกทุกครั้งเลย
นะฮะอ่ะเรียนเชิญด้วยจะมีตั้งแต่มุกที่เป็นแบบเล็กอันนี้นะเอาแบบสายก่อนก็จะเป็นเล็กใหญ่
นะครับ ลองเข้ามาดูมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ขนมปังชีสเค้กนะครับผมซื้อทุกรอบที่มาขายที่โคราชนะครับถ้างาน
นะอันนี้สุดแล้วแต่ในการเลือก นะครับทรงแต่ละ
otop ก็จะมี
แบบก็คือให้คุณได้เลือกได้เลยสีก็ให้คุณได้เลือกเลย
ร้านนี้เป็นร้านประจำเลยนะครับ ถ้าเข้ามานะครับอยู่ที่บูธ
มีสี ที่เป็นแบบ original ที่เป็นแบบขาวหรือนวลๆแล้วอ่ะก็ซื้อแบบสีอื่นไปก็จะได้เข้ากับชุดนะฮะต้มหูก็ได้นะครับหรือจะเป็นสร้อย
126 นะครับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรร่องแก้วนะครับมาอุดหนุนได้ ขายยังไงนะครับ 3 ชิ้น 100 บาทราคาปกติราคาประจำนะครับ แล้วก็ช่วยกันมาอุดหนุนนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้รอบๆต่อไปเขาจะได้มาเอาสินค้ามาขายให้พวกเราอีกนะครับ
คอสร้อยข้อมือต่างๆนะครับที่ร้านนี้จัดได้เลยกับร้านบุษบาโพจังหวัดพังงาจะเกาะมันเรื่องของแหวน
ก็นะครับสำหรับร้านนี้นะครับจะเป็น
พลอย อันนี้เป็นพลอยเนาะ
กลุ่มสตรีแปรรูปลูกหยีนะครับ
พลอยบุษราคำแท้
มาจากจังหวัดยะลา ก็ส่วนมากเน้นนะครับขายลูกหยีกวนละเอียดนะครับแล้วก็เป็นลูกหยีฉาบน้ำตาล
พลอย เป็นทองคำแท้ เพชรแท้
จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับถ้าใครสนใจนะครับน้องจะอยู่ที่บูธ
คุณ มาดูที่นี่นะมันจะวาวมาก แล้วก็ราคาดีราคาเบามาก
128 นะครับ
ตุ้มหูก็มี
แวะผ่านเข้ามาได้ของดีเมืองยะลานะครับเข้ามาอุดหนุนกันครับทุกคน
ใส่ออกงานได้เลยแบบสบายๆแต่ถ้าใครแบบว่าต้องเล็กๆก็ได้นะ
งานเริ่มวันนี้วันแรกเป็น เต็นท์ติดแอร์นะครับวันที่ 20 ถึงวัน 28 กุมภาพันธ์นะครับแล้วสนใจตัวไหนก็มาสอบถามกับน้องคนขายได้เลยนะครับ
เป็นเพชรแบบเล็กๆก็ได้แบบใส่กับ อะไรนะฮะ อะไรนะ อ๋อพีเมซีแซใช่ไหมฮะ ทองเพชร
แล้วก็มาอีกร้านนึงนะครับทุกคนร้านนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับจำหน่ายไข่มุกแท้นะครับ 100% จากจังหวัดพังงานะครับ
เลิศ โอ้โห คือเข้ามาก็คืออลังมากเลย นะ คุณใส่จริงๆอ่ะมันใส่ได้กับทุกชุดแหละอยู่ที่ว่าคุณจะไปแบบกับชุดอะไร
แล้วก็จะเป็นสร้อยเป็นไข่มุกต่างๆเป็นแหวนนะครับ ถ้าใครสนใจ เขาเรียกว่าเครื่องประดับที่สวยๆนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้
นะครับแล้วก็ถ้ามีเครื่องประดับ เดินสักหนึ่งชิ้นเป็นตุ้มหูก็ได้ร้านนี้จัดได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะฮะเพียงอันนี้จากจังหวัดสระแก้วนะลองมาชมมาดูกันก่อนได้นะครับขอบคุณนะคะ
อยู่ที่บู ธเท่าไหร่เนี่ย บูธที่ 113 นะครับอยู่ด้านในเข้ามาเดินได้เลยครับ มาติดตามหา แวะชมกับก้าเขาได้เลยนะครับสอบถามราคาได้แล้วก็รอก่อนได้แล้วก็สนใจไม่สนใจราคาแค่ไหนยังไง
หนึ่งร้านนะครับโอ้โห แววตามาก ดีมากสวยงามมากนะครับอีกหนึ่งร้านนะที่รูปเรือทองนะเป็นทองเหลืองจังหวัดสุรินทร์
เรามาติดต่อกันได้นะครับเรามาสัมดูกันดูเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูความสวยของมุก
นะครับใครอยากจะได้คลิปทองเหลือง
จากพังงามุกอันดามัน สวยแท้แน่นอนครับทุกคน
นะฮะ ที่นี่อุ๊ย
เนี่ยครับเดินมาตรงนี้นะครับก็จะมี
ร้านนะครับต่อด้วยอีกหนึ่งร้านนะฮะลูกหยีวีรชาติจากปัตตานีนะครับแน่นอนก็จะมีลูกหยีสูตรโบราณ
สร้อยเหมือนกันครับก็เรียกว่าไข่มุกอันดามันเหมือนกันนะครับ มาจากพังงาเช่นเดียวกัน นะครับบูธนี้อยู่ที่บูธที่ 90 นะครับถ้าใครสนใจ
นะแบบกวน อย่างไม่มีเมล็ดก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบส่งเครื่องก็ดีนะครับอีกหนึ่งร้านที่ส่งตรงมาจากปัตตานีเลยนะฮะทางใต้เนี่ย
สร้อยนะครับก็เข้าติดต่อได้กับก้าได้เลยครับเพราะว่าที่นี่ งานสวยจริงๆครับดูฮะ ใครชอบเครื่องประดับที่เป็นของอันดามันนะครับมีสร้อยตุ้มหูต่างๆนะครับ
ตัวในเรื่องของถั่วก็จะเยอะนะฮะเรียนเชิญด้วยอีกหนึ่งร้านนะครับฝั่งตรงข้ามมาร้านใหญ่เลยสำหรับเป็นสมุนไพร
ติดต่อบังกากะได้เลย วารุณีเพร์ลนะครับจำหน่ายสร้อยไข่มุก
เชื่อมนะฮะ สมุนไพรแช่อิ่มนะครับมีครบทุกรูปแบบหลายท่านบอกว่า
สร้อยคอแหวนต่างหูข้อมือนะครับ บูธที่ 90 นะครับมาติดต่อคุยกันได้ราคากันเอง
เอ๊ะ สมุนไพร นะฮะปกติมันก็จะมีความ
นะครับตรงนี้ผมเดินมาอีกร้านหนึ่งนะครับ ทุกคนเป็นร้านเกี่ยวกับเครื่องอัญมณีนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไข่มุกอันดามัน ร้านบุษบาเพร์ลนะครับบูธที่ 50 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องประดับสวยๆของดีของอันดามันนะครับ ก็แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้บุษบาเพร์ลนะครับ มาจากเกาะปันหยีเลยครับ ทุกคนของแท้ของสวยของ ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับตอนนี้มีหลายร้านที่มาให้เราเลือกสรรกันนะครับ แล้วก็ใครชอบตัวไหนนะครับ ก็ มาว่าอะไรกุมุสลามครับกะสบายดีนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาที่ร้านได้เลยบูธที่ 50 บุษบาเพร์ลนะครับ